บางคนก็มุดแล้วนะมุดน้ำ
โอ้ยจุ่มหนวดขาวแล้ว
ปลุกเสกครับเป็นปลุกเสก
บางเศร้ายังมาแตกของเจ้าของอีกว่าเนี่ยโอ้ยแปรพี่นี่นาเน่าปันขี้
ไปบ่ได้
กูพักกิโลเนาะ เออไม่ได้แค่นี้แปรพี่เนาะเดี๋ยวบอกล่าเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ
อืม
โอ้
มึง
แล้วเลยว่ะนี่
เออแล้วในงานนี่เอฟซี
<laughs> บ่ได้ขายบ่ได้ขายรถหรอกเนาะ
จบ
จบ
ขายรถใส่งาน
เออแบบหน้านวลๆค่าซ่อมทอพระป่าอยู่หมื่นห้า
อาจจะได้ขายตัวด้วยใจครับ
มือ
พอทุเล่า
พอถึงแล้ว
บัดนี้กลับบ้านยังว่าไปอันตบท้ายอยู่นะโอ้ย
กูแตกอีก
มองออกตำลูกหมาว่ะ
<laughs> เลี้ยวเด้อเจ้าบอกเขาเนี่ยนี่เจ้าบอกเขาเนี่ยนี่เลี้ยวเลี้ยวเด้อว่าสิ
แล้วแล้ว มา เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เลี้ยวเอ อ
เดี๋ยวมันใจขาดจ้ะ
เก็บไว้ใจขาดพี่น้อง
กูอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านครับ เลี้ยวแล้วเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาบอก ปูให้ตาเลยนี่
จะแตกหลายหลายนะ
เออบอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วก็นั่งเบิ่งอยู่นี่แหละแล้วว่ะ
มาเราอยู่นี่คุ้มครองดีก็ยัง อืม
<laughs> เราคุ้มครองคนอยู่แต่เราบ่คุ้มครองท่อซอยเลยเนาะ
บ่ ตอนนี้ว่าแต่ถือกันเขียวไม่โค้กูอะ
<laughs> อืมเบิดไปหมื่นกว่าบาท
ไม่ ไม่โค้มันแห้งปวด แต่ว่าไอ้คนต้นเต้นดงใส่ท่อหลุดเตะโป๊ะซะที่
<laughs> เออ
สองแถวน้ำพุ่งจวด
อืมตายตายตาย
วาดคำคำเนาะจูให้พ่อใหญ่ลงไปน้ำไปยากลึกเลย
เราว่าเราว่าเราเดมือจกมือจกแล้วนอทออยู่น้ำเข้าปากแล้ว
บ่
เลิกไหลแล้ว
บ่มือกันเราบอกเด้อเอารถไปโค้มือนี่น้อยบ่ต้องไปจกลึกปานนั้นโหมันจกน้อยมันก็เต็มแล้ว
<laughs> เออ
ให้นะ อยากอยากให้นะจังเลย
จกลงนี่น้อยมันก็เต็มแล้วล้านผมกี้น้อยนั่นเออ
เออ บอกให้เราขุดแล้วมันไม่อยากขุดแล้วเราเมื่อยแห้งวัน
เว้ยกูอยู่แล้ว
เออ เออเอา
เด้อ
บอกเพื่อนมาเนี่ยอืมเดี๋ยวแล้วเด้อบาดดิ
อืม ลูกหลานเอาหน้าแล้วล่ะปานนั้นนี่ เงินเฝ้าในเบิกง่ายๆ
<laughs>
อืม
ใหญ่ศูนย์
ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงสู้ๆคู่คน
อืม
อย่าให้แตกอีกเด้อ
ไปได้ปะท่านนี่ อืม
เมียเด้อทำงาน
อืม
เอากู
เรียบร้อย
นั่นล่ะ
จุดแล้วบ่คือบ่มาทูบเจ้า
บ่จุดดอก
จุดไปจุดมันเด้
เออบอกเพิ่นซื้อพ่อดอก
จุดได้มือบอกโอ้ยนอนกันอยู่ตั้ง
อืม
เมื่อวานนี่
คืนเนาะจะจำหน้ากันบ่ได้บ่
เออ
ไอ้แกนขี่รถสองคนกับพญมุน
เราเห็นสาม
แต่ว่าพญแดงนี่เห็นสาม
เห็น
เออ
รถจริงนั่น
เอาแล้วรถที่สิง
เอาอีกแล้วมึงว่าโอ
นักหนาเล้ย
ยกูจะบ้าตายไปนะ
ขี่ขี่ไปใส่เรา
พี่ออกจากซอยพุ่นมาพี่
ขี่เฮ็ดงานนี่แหละ
ที่ออกมาเนี่ยแม่
เฮ้ย
ขี่ออกมาต่อต่อกับกู
ยังเว้นนะ
กลางเว้นนี่ล่ะพ่อใหญ่ก็เฮ็ดกับมัน
ยังเป็นนี่แหละ
แล้วแล้วพ่อใหญ่เห็นไหมคน
หัวหน้าจงอยู่พุ่นเนี่ยเด้อ
พ่อใหญ่เห็นทั้งพอบ่
อ้าวก็อยู่พุ่นกับหัวหน้าจงเนาะกวดทำความสะอาดสองคนบัดนี้แล่นรถออกมาพี่เห็นสาม
หัวหน้าแดงครับ
ที่สามคนกูขี่ไปเห็นนะกูบอกว่าเนี่ย
เออ
เออหัวหน้าแดงอยู่อยู่กับแปรวี่
สอง
บ่แม่นพ่อใหญ่นวลเรามานำบ่ <laughs> โอ้บ่บาปแล้วเนาะ เอาพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วครับ อีเกียวหน่อยไหนเมื่อบานแล้วพี่น้อง เรียบร้อย วู้กวดออกอย่างดีนะข้างทางครับ เรียบร้อยครับได้กลับบ้านกลับช่องแล้วพี่น้อง หลังจากมาอยู่นี่เกือบสองอาทิตย์ กลับไปบ้านย่าอยู่เงินที่จำนาได้วู้เสียเบียร์ครับมารับ มอเตอร์ไซค์ห้างก็เอามาขี่แมคโครได้กลับบ้านแล้วครับ หลังจากมาอยู่นี่นานพอสมควร อ่านกินอาทิตย์หนึ่งครับฟาดไปสองอาทิตย์พี่น้อง บางคนก็สิว่า อู้ขาดทุนทุนหายกำไรหดปลาเราบอกบ่เป็นหยังครับบ่มีปัญหา อืม ขอแค่บอก จัดให้ตลอดครับ ไม่เคยขัด <laughs> เฮ็ดจักเดือนหนึ่งก็เฮ็ดคือเก่าครับ
บ่บ่บ่ไปฮอดแล้วเพิ่นว่าให้กลับบ้านล้างรถก่อนรถหลายคันว่าซั่น
กูแงะเลยกู ยังยังยังเลย
เอ้ยนี่เรามื้อเช้าเขาโทรมาหารถเกตบ่อยู่ปราสาทไหม
รถบดนะ
รถเกตหรือรถบด
รถบด
แกโทรมาหาผมเช้าผมเลยเอาเบอร์โทรให้เราที่ว่าปราสาทมือหนึงไหม
เออบดจักสามสี่ชั่วโมงนี่แหละเพิ่นว่า
อ๋อบด
หมื่นหนึ่งคือเอาห้อง
โอ้ใส่คุมแห้งเนาะรถหน่อย
โอ้ยมึงว่าคือหนักกว่าพุ่นว่ามันสิเรื่องแค่สาม
แล้วคนนั่งใส่นั่งข้างหลังคา
น้ำมันจากเฮีย
โหนคือเด็กรถเมล์เนาะ
<laughs> คนนั่งทั้งหลังคาอืม
ยังสัญญาณอยู่
โอ้ใส่คุมแห้งครับท่าท่าเป็นไงเรา
แล้วพักตัวขึ้นมา
พักก่อนไง
พักมาแล้วแบบมัน
บอกป้าป้านะป้าป้าพักก่อนป้าป้าทะเบียนเจ้านี่ไม่ได้กับกูรถเทือนเนี่ย
ได้บ่ละทะเบียน
มันว่าอีกไม่น่าจะเกินสิบห้าวันเลยเกี่ยวไปมันผมมันแข่งลงไปแล้วแต่ว่ามันมันบ่ถือข้อมอ่ะ
เออก็ตามมันมาทันได้ตามมัน
มันว่า ไม่มันเกินสิบห้าวันพี่ถ้ามันขึ้นเท่ากับจังเฮ็ดได้ไม่ขึ้นเลยบ่บ่ขึ้นมันก็มันก็ต้องขึ้นมันมามันขึ้น
ต้นตัวมันตั้งหลักแห้งล่ะนอนนั่งถ่ายอยู่แต่เช้าบุญจนว่าไปขุดท่อตัวเองแตกอีกน่ะแต่ว่าเบิ่งอีย่ายน่ะมันใส่ข่อยเป็นหยังข่อยยังบอกว่าท่อมันจะแตกจะแตกไปก็เสียเงินอีกคือเก่าเอ้ย
เอาบาเราออกไปทางพุ่นครับนี่ก็เตรียมตัวออกเดินทางได้กลับบ้านครับเอามาเมียบัดนี่ฮ้อนนะเด้นี่ เอ้ย กลับบ้านสักทีครับพี่น้อง เอา มาถึงอู่แล้วฮะ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่ว่าพ่อใหญ่เหลาอยู่ไสวะ พ่อใหญ่เหลาขึ้นโดนฮะ พ่อใหญ่เหลายังไม่ถึงครับ แต่ว่าเทรลเลอร์มาถึงก่อน รถเต็มอู่คือเก่าครับ เต็มอู่เหมือนเดิม บ่ติด เออ เอา กดหลังเบาะหลังเบาะ สวิตช์กุญแจไม่ค่อยดีครับ เฮ้ยเฮ้ย บ้านบ้าน เฮ้ยเบาเบาเบาหนุ่มเบา ตัวเดิน ก็ต้นตัวเดินนี่แตะไม่ได้แล้วครับมันสิโดดดงโดดดงเลยพี่น้อง ตัวเดินแรงครับ ต่อยไปไหนแล้วครับโดด เฮ้ยเบาเบาใจเย็นนุ่ม อุ้ยว่าด้วย โอ้โอ้โอ้ บ่เคยสิคอยตัว อู้ห่อนคักเลยพี่น้อง ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับทุกคน หลังจากที่พ่อเราไปนอนกินข้าวลิงอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะ วันนี้ก็เข้าบ้านครับไมโครหน่อย อย่าว่าขึ้นกองหินเลยเลย โอ้เกตครับเกต ดูอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูเฮ็ดบาปแกเว้ย เฮ็ดเฮ็ดบาปแกโพด โอ้ยมาต้อมหิน เนี่ยไหน นี่ครับมุงกีมุงกีเดิมเขาใหญ่เติบเลยพี่น้องมุงกีเก่า กีเดิมอ่ะ ใหญ่พอสมควรเลยแหละ ตัวเดินแห้ง <laughs> ใช่ไหมว่าแห้งกันปะตัวเดินแห้งครับต่อยมาได้เลยครับโดดดงโดดดงเลยพี่น้อง อือ อือ ทั้งดันทั้งยางโอ้ โหแห้งโพด แต่พูดถึงนะถ้าใส่เมื่อกี้นี่ครับเอาไว้ตักหินตักทรายนี่ตักหินใส่รถพ่วงใส่หกล้อเขานี่พอดีเลยครับสบาย โอ้ตัวเดินแรงมาก เบิ่งครับ ดันพร้อมย่างขึ้นโน่นมาครับเบิ่งไปสบายเลยครับ ถ้าตัวเดินไม่แรงนี่บางขั้นนี่ย่างขึ้นนี่ก็ มันก็ขึ้นบ่ไหวแล้วครับ นี่คือว่าแห้งครับแห้งแห้งแห้ง โอ้ยโอ้ยจะว่าหัวซักตึบแล้วหันด้วย เอาโอเคครับผมถึงบ้านยังปลอดภัยครับพี่น้อง <laughs> แบบไหนอีกงอนี่ <laughs> เอาเบิ่งอีกน้อยสันว่าสิจบแล้วล่ะว่าหันนี่โอ้มันสะลงมาเบิดแล้วนุ่ม <laughs> ไปไหน คือว่า <laughs> เอ้ยรถหน่อยมันสิแหละนุ่ม <laughs> <laughs> ยิ้มยิ้ม เอาเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ